ครับสวัสดีครับผม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ก็ ไปกันต่อนะครับกับถนนหนทางนะครับเส้นทาง มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่อำเภอสีคิ้วนะครับออกจากสีคิ้วมาก็จะมุ่งหน้าไป ปากช่องนะครับ เราก็จะเห็น ทางมอเตอร์เวย์นะครับที่ตัด มาจากถนนหมายเลข201นะครับ ทาง ไปโคราชนะครับมาโผล่ขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงถนนมิตรภาพนะครับ นี่คือทางมอเตอร์เวย์นะครับสายอีสาน สายบางปะอินโคราชนะครับ มาดูไปด้วยกันนะครับเดินทางเข้ากรุงเทพ เส้นทางสู่ภาคอีสานนะครับเส้นนี้ หรือว่าจากภาคอีสานเข้ากรุงเทพนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับอาจจะภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับเส้นทาง จากภาคอีสานนะครับเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าเมืองหลวง ถนนมิตรภาพนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงเขื่อนลำตะคองแล้วนะครับฝั่งขวามือ จากอำเภอสีคิ้วนะครับนครราชสีมานะครับมาทางนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของโคราชอยู่นะครับ เขื่อนลำตะคอง เป็นเส้นทางที่ขึ้นลงเขานะครับช่วงนี้ ขาเข้านะครับก็จะไม่ค่อยได้ขึ้นเขาสักเท่าไหร่ แต่ว่าขาออกนี่ จะวิ่งขึ้นเขาจนถึงนู่นนะครับสีคิ้วเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับถนนในประเทศไทยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับแล้วก็ ทางมอเตอร์เวย์นะครับสายอีสาน ก็ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับก็จะขับกันแบบอย่างนี้นะครับสบายๆไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนี่ครับก็ดูบรรยากาศนะครับทิวทัศน์รอบข้างนะครับ ต้นไม้น้อยใหญ่ภูเขาเหล่ากานะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ผมเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคน นะครับช่วงที่ เห็นนะครับเส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับ ผมสังเกตดูนะครับทางมอเตอร์เวย์สายนี้นะครับ จาก บางปะอินมานะครับมาถึง เขื่อนลำตะคองนะครับไม่มีทางลงนะครับ เหมือนกับว่าเป็นเส้นทาง เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์สายยาวเลยนะครับไปลงอยู่จุดเดียวก็คือโน่นนะครับ จุดแรกนะครับที่เขาลงเป็นทางลงก็ ทางแยกไปด่านขุนทดนะครับหรือว่าไปทางชัยภูมิ ถนนหมายเลข201นะครับคือจุดแรกนะครับเป็นทางลง เท่าที่ผมดูนะครับ พอลงมาก็จะเลี้ยวไปโชคชัยนะครับไปชัยภูมิ หลังจากนั้นก็นู่นนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งก็น่าจะเป็นโคราชเลยนะครับ เพราะว่าหลังดูมานะครับไม่มีทางลงนะครับมีแต่ เป็นแบบนี้นะครับไม่มีทางลงหรือว่า อะไร ให้ขึ้นเลยนะครับ เป็นทางด่วนนะครับสู่ภาคอีสานจริงๆนะครับ แม้แต่จะมาเที่ยวเขื่อนลำตะคองนะครับก็ คงจะขึ้นมอเตอร์เวย์ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหาทางลงไม่เจอนะครับ อันนี้คือผมเท่าที่ผมดูนะครับ ก็คงจะวิ่งด้านล่างนะครับสำหรับผู้ที่จะมา แก่งคอยนะครับหรือว่าปากช่องเขาใหญ่ สีคิ้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศขาเข้านะครับอาจจะวิ่งย้อนแสงหน่อยนะครับภาพอาจจะ มีเงา สะท้อนหน่อยนะครับ มอเตอร์เวย์สายอีสานนะครับเส้นทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานนะครับ บริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับตรงนี้ ถ้าได้ถ่ายในช่วงที่ไม่ย้อนแสงนะครับ ก็คงจะ สวยงามอลังการมากเลยนะครับ แต่พอดีว่าผม เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาถึงตรงนี้ก็บ่ายคล้อยแล้วนะครับ แสงแดดก็สาดส่องเข้ามานะครับ ภาพก็เลยไม่ค่อยสวยงาม ก็ดูกันไปนะครับถนนก็ไม่ค่อย รถไม่ค่อยเยอะนะครับขับสบาย ออกจากสีคิ้วมาแล้วนะครับเขื่อนลำตะคองก็จะไป ทับกวางนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านมาหรือยังนะครับ <laughs> แล้วก็จะไปปากช่องนะครับ ไปสระบุรีเข้ากรุงเทพ นี่ครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นกองพันนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับของสุนัขตำรวจนะครับ ไม่ว่ารถฝั่งขาเข้าขาออกนะครับช่วงนี้ก็จะ ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ใช่เทศกาล แต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับอาทิตย์นี้ก็จะเป็นวัน ที่5 ธันวานะครับอาจจะเยอะก็ได้นะครับรถ เพราะว่าหยุดติดต่อกันหลายวันนะครับคนก็จะออกมาเที่ยวนะครับมา สำหรับผู้ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับก็จะกลับบ้านนะครับอย่าง อยู่โคราชอย่างนี้นะครับก็จะกลับบ้านกัน ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศถนนหนทางนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ เส้นทางสู่ภาคอีสานนะครับมอเตอร์เวย์ สายบางปะอินโคราชนะครับ ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจจริงๆนะครับสำหรับ ประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสู่ภาคตะวันออกนะครับ ก็เป็นทางบูรพาวิถีนะครับผมก็รีวิวไปแล้ว หรือว่าสายใต้นะครับเส้นบางขุนเทียน ปากท่อนะครับ ก็สร้างมอเตอร์เวย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีสายอีสานนะครับ เส้นนี้นะครับนี่ก็จะแยกกันไปนะครับกับ ถนนมิตรภาพนะครับเดี๋ยวก็จะไป ลอดใต้ทาง ถนนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะออกซ้ายไปสำหรับ มอเตอร์เวย์นะครับ สำหรับใครที่จะไปภาคอีสานนะครับเหมาะมากเลยนะครับขึ้นมอเตอร์เวย์สายนี้นะครับ จะไม่มีติดขัดเลยนะครับวิ่งยาวไปเลย ไปลงจุดแรกก็ สีคิ้วนะครับถนนหมายเลข201ไปชัยภูมิไป โชคชัยนะครับ ไปบุรีรัมย์ แสงแดดก็ แรงนะครับวันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะครับ บรรยากาศถนนหนทางนะครับ จากต่างจังหวัดเข้าไปในกรุงเทพนะครับ ถือว่าขับสบายเลยนะครับ ขับรถเกียร์ธรรมดานี่เหมือนกับเราขับรถเกียร์ออโต้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับช่องของ Bao rin นะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผู้ที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็เพิ่งจะกลับเดินทางกลับนะครับกลับเข้ากรุงเทพไป ต่างจังหวัด3วันนะครับ ก็คงจะ เย็นๆนะครับถึงจะเข้าไปถึงกรุงเทพนะครับก็น่าจะประมาณสัก 5-6 โมงเย็นนะครับ นี่ครับรถประจำทางนะครับรถทัวร์ ก็อยู่ในเขตของจังหวัดนครราชสีมาอยู่นะครับตรงนี้อำเภอปากช่องนะครับ สีคิ้วปากช่องนะครับเขาใหญ่ ถ้าจะเข้าเขตสระบุรีก็คงจะเป็นอำเภอแก่งคอยนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในภาคอีสานอยู่นะครับโคราช ในอนาคตนะครับเขาก็จะมีรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับ ต้องคอยดูกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงฟาร์มโชคชัยแล้วนะครับนี่อยู่ฝั่งซ้าย ฟาร์มโชคชัยก็อยู่ในเขตอำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ